สาวกซากุระแวะดูคลิปนี้ก่อนมือเก่ามือใหม่บอกเลยรุ่นนี้ห้ามพลาดเป็นตัวใหม่ล่าสุดซากุระ
จะ เขา กับ
D6GA แบบ
มา
idle gear จะเป็นยังไงไปดูกันค่ะรุ่นนี้บอกเลยว่าหล่อมากบอกโช้คหน้าก็ให้มาแบบอลูมิเนียมได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยค่ะ
ค่ะ กระ ได้ มีแท่นวาง speed
แล้วก็ขายึดที่ล็อกแม่เหล็กงานคาร์บอนเขาให้มาจากโรงงานด้วยนะไปต่อที่เมาส์มอเตอร์วางกลางวางหลังก็ได้เบอร์
เป็น ไป จะ ส
83 48 พิสำหรับที่ล็อกแบตก็สามารถเปิดปิดได้คือเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะ
สับ นี่ สำหรับ
จุดวาง servo เขาออกแบบมาให้ตรงกลางพอดีเลยเจ๋งอยู่นี่ค่ะ
ความ idle gear
รุ่นนี้เป็น 4 เกียร์เลยเกียร์ด้านในเป็นงานอลูมิเนียมทั้งหมดแข็งแรงมากๆ
ค่ะ
และแน่นอนถ้าเป็นของซากุระเขาจะมีล้อมาให้ด้วยก็ยังมีดิสเบรกพร้อมปั๊มเบรกมาให้อีกด้วยสำหรับมุมเลี้ยวเดิมๆจากโรงงานก็จะได้ประมาณนี้เลยด้านหลังก็มี
และ แล้ว ค่ะ ส่วน
Active Toe จากโรงงานมาเหมือนกันค่ะรุ่นนี้เขามีทั้งหมด
ค่ะ
3 สีแดงสีม่วงแล้วก็สีน้ำเงินเพจก็หล่อมากเป็นงานคาร์บอนกาไฟคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นซากุระ
สี งาน บาง
D6 ตัวธรรมดาสังเกตที่กล่องตัวนี้จะเป็น
ถ้า
CFRP สามารถทักแชทออเดอร์มาได้เลยนะคะจะเข้ามาดูของจริงได้ที่ร้าน
หรือ
KSD คนสร้างดริฟท์อยู่ที่สนามฮิ้วเฉลิมพระเกียรติสนามให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยจ้า
มี